สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนค่ะมื้อนี้เฮามาเรียนรู้กระเทียมป่ากันค่ะเพราะว่ามี เอฟ ซี ถามเข้ามาเนาะค่ะว่ากระเทียมป่ามีรสชาติแบบใดแล้วก็มีสรรพคุณอิหยังแหน่แล้วกระเทียมป่าเฮาสามารถเก็บมาเอ่อทำอาหารกินได้ทุกวันทุกมื้อได้บ่นะคะ กระเทียมป่าเขาจะขึ้นช่วงเดือนมีนาเมษาพฤษภานะคะแล้วก็มีสรรพคุณหยังแหน่สรรพคุณของกระเทียมป่าจะช่วยลดคอเลสเตอรอลหรือไขมันในเส้นเลือด เสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจวายได้แล้วก็ลดช่วยลดความดันโลหิตสูง กระเทียมป่าเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งกินได้ทั้งเอ่อต้นทั้งดอกค่ะเฮามาทำอาหารทั้งอร่อยทั้งมีสรรพคุณมากมายค่ะ กระเทียมป่าเฮามาทำได้หลายเมนูนะคะ แล้วเราก็สามารถเอามาทำเอ่ออาหารทานได้ทุกวันนะคะ ตอนนี้กระเทียมป่ากำลังออกเยอะเลยค่ะสวยๆงามๆลองไปเก็บมาทำทานดูเด้อค่ะพี่น้องค่ะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจป้ายุในเด้อจ้า